สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในบทที่เจ็ดค่ะ เรื่องขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ เราจะต่อกันในหัวข้อเรื่องว่าจงค้นหาขุมทรัพย์ เราควรใส่ใจศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เราจะต้องสอนบุตรของเราถึงความจริงที่มีอยู่ในนั้น พระวจนะเป็นแหล่งขุมทรัพย์ที่ไม่มีวันหมดสิ้น แต่มนุษย์ไม่พบขุมทรัพย์นี้ เพราะพวกเขาไม่ได้ค้นหาจนกระทั่งได้มาเป็นเจ้าของ มีคนจำนวนมากพึงพอใจกับสมมุติฐานในเรื่องของความจริง พวกเขาพอใจกับการลงแรงอย่างผิวเผิน โดยถือว่าตนเองได้รับสิ่งที่จำเป็นหมดแล้ว พวกเขายึดคำพูดของผู้อื่นว่าเป็นความจริง เพราะเขาเองมีความเกียจคร้านเกินกว่าที่จะลงแรงอย่างขยันขันแข็งและจริงจัง ดังที่แสดงในพระวจนะนั้นว่าจะต้องลงมือขุดเองเพื่อหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ แต่การคิดค้นของมนุษย์ไม่เพียงแต่ไว้ใจไม่ได้เท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายด้วย เพราะเขายกมนุษย์ไปวางไว้แทนที่พระเจ้า เขาถือคำพูดของมนุษย์แทนคำว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จากในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบหก พระคริสต์ทรงเป็นองค์แห่งสัจจะ พระวจนะของพระองค์ทรงเป็นความจริง และพระวจนะนั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เห็นได้จากสภาพภายนอก พระดำรัสทั้งหมดของพระคริสต์มีคุณค่าเกินกว่าลักษณะการแสดงออกภายนอก จิตใจที่ได้รับการกระตุ้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเห็นคุณค่าของพระดำรัสเหล่านี้ เขาจะมองเห็นอัญมณีแห่งความจริงอันมีคุณค่า ถึงแม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ก็ตาม ทฤษฎีและสมมติฐานของมนุษย์จะนำไปสู่ความเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เป็นอันขาด ผู้ที่ถือว่าตนเข้าใจปรัชญา คิดว่าคำอธิบายของพวกเขานั้นมีความจำเป็นเพื่อใช้เปิดขุมทรัพย์แห่งความรู้ และเพื่อป้องกันความเชื่อผิดๆที่จะเข้ามาในคริสตจักร แต่คำอธิบายเหล่านี้ต่างหากที่ได้นำทฤษฎีเทียมเท็จและความเชื่อที่ผิดเข้ามา มนุษย์ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออธิบายข้อพระคัมภีร์ที่เขาคิดว่ายุ่งยาก แต่บ่อยครั้งความพยายามของเขากลับทำให้สิ่งที่พยายามทำให้แจ่มแจ้งมืดมัวไปยิ่งกว่าเดิม ปุโรหิตและฟาริสีคิดว่าพวกเขาทำงานยิ่งใหญ่ในฐานะของผู้สอน โดยการใส่คำอธิบายของตนลงไปในพระวจนะของพระเจ้า แต่พระคริสต์ทรงกล่าวถึงพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า ในมาระโกบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ พระองค์ทรงกล่าวโทษพวกเขาว่า เอากฎเกณฑ์ของมนุษย์มาสอนว่าเป็นพระดำรัสสอน ในมาระโกบทที่ เจ็ด ข้อ เจ็ด แม้ว่าพวกเขาเป็นครูสอนพระดำรัสของพระเจ้า แม้จะถือว่าเป็นผู้ที่เข้าใจพระวจนะของพระองค์ แต่พวกเขาหาใช่ผู้ปฏิบัติตามพระวจนะนั้นไม่ ซาตานทำให้ตาของพวกเขาบอด เพื่อไม่ให้มองเห็นความสำคัญที่แท้จริง นี่คืองานของคนมากมายในยุคของเรา คริสตจักรจำนวนมากทำผิดด้วยบาปเช่นนี้ มีอันตรายอันใหญ่หลวงสำหรับคนในยุคนี้ ซึ่งถือว่าตนเป็นคนฉลาด ที่จะเดินซ้ำรอยประสบการณ์ของพวกอาจารย์ชาวยิว พวกเขาแปลคำสอนของพระเจ้าไปในทางผิด และทำให้จิตวิญญาณจำนวนมากเกิดความสับสน และถูกห่อหุ้มด้วยความมืดมน เนื่องจากความเข้าใจความจริงของพระเจ้าผิดไป เราไม่จำเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยแสงสลัวของประเพณีนิยม หรือการคาดเดาของมนุษย์ เมื่อใดที่เราอธิบายพระคัมภีร์ด้วยขนบธรรมเนียม หรือจินตนาการ ก็เหมือนกับความพยายามใช้โคมไฟส่องแสงให้แก่ดวงอาทิตย์ พระวจนะศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าไม่ต้องการแสงจากโคมไฟของโลก เพื่อทำให้สง่าราศีเด่นชัดยิ่งขึ้น เพราะพระวจนะนั้นมีแสงสว่างอยู่ในตัวเป็นสง่าราศีของพระเจ้าที่เปิดเผยออกมา นอกเหนือจากแสงสว่างนี้แล้ว แสงสว่างอื่นๆ ก็เป็นแต่เพียงแสงสลัวเท่านั้น แต่การศึกษาอย่างจริงจัง และสำรวจอย่างถี่ถ้วนนั้นเป็นสิ่งจำเป็น คนเกียจคร้านจะไม่ได้รับความเข้าใจความจริงอย่างชัดเจนและแจ่มแจ้งเป็นการตอบแทน ไม่มีพรใดของโลกจะได้มาโดยไม่ได้ใช้ความพยายามอย่างเอาจริงเอาจัง อดทนและภาคเพียร ผู้ที่ประสบความสำเร็จในทางธุรกิจจะต้องมีความตั้งใจในการทำงาน และความเชื่อที่จะมองหาความสำเร็จ และเราไม่อาจหวังที่จะได้รับความรู้ฝ่ายจิตวิญญาณโดยไม่ต้องทำงานหนัก ผู้ที่ต้องการจะค้นพบขุมทรัพย์แห่งความจริง จะต้องขุดหาความจริง เหมือนคนขุดแร่หาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในดิน ไม่มีงานใดที่ทำอย่างครึ่งครึ่งกลางๆจะให้ผลตอบแทน นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้ใหญ่และเยาวชน พวกเขาไม่ควรเพียงแต่อ่านพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น แต่ควรศึกษาพระธรรมนั้นด้วยความเพียรอย่างจริงใจ อธิษฐานและค้นความจริงเสมือนหนึ่งค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ผู้ที่กระทำเช่นนี้จะได้ผลตอบแทน เพราะพระคริสต์จะทรงเสริมความเข้าใจให้ ความรอดของเราขึ้นกับความรู้ในความจริงที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้เราเป็นเจ้าของสิ่งนี้ จงค้นหาเถิด จงค้นหาจากพระคัมภีร์อันมีค่าด้วยใจที่หิวกระหาย สำรวจพระธรรมของพระเจ้า เช่นคนขุดแร่สำรวจผิวโลกเพื่อหาสายธารทองคำ อย่ายอมแพ้ต่อการค้นหาจนกว่าท่านมั่นใจในความสัมพันธ์กับพระเจ้าและพระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อท่าน พระคริสต์ทรงเปิดเผยว่า สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบสาม และ สิบสี่ คนที่เคร่งครัดศาสนาและผู้ที่มีความรู้สูง รับความจริงนิรันดร์ได้ แต่บ่อยครั้งพวกเขาไม่เข้าใจ เพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นปิดบังสง่าราศีที่มองไม่เห็น ผู้ที่อยากจะได้รับความสำเร็จในการค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ จะต้องก้าวให้สูงขึ้นกว่าการแสวงหาสิ่งของในโลกนี้ ความพอใจและความสามารถทั้งหมดของเขาจะต้องมอบถวายเพื่อการแสวงหา ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ